ขณะที่วันนี้คณะสงฆ์ในจังหวัดสงขลานะคะได้มีการปลดล็อกหนังตะลุงน้องเดียวค่ะว่าให้สามารถเปิดทำการแสดงในวัดได้ทุกแห่งแล้วนะคะในจังหวัดสงขลา จากกรณีที่หนังน้องเดียวนายหนังตะลุงชื่อดังของภาคใต้ได้ออกมาโพสต์คลิปด่าพระนะคะในช่วงที่ผ่านมาค่ะล่าสุดวันนี้นะคะคณะสงฆ์ในจังหวัดสงขลาค่ะได้ออกมาแสดงท่าทีต่อกรณีของหนังน้องเดียวโดยพระครูสุวัฒนาภรณ์หรือว่าพระอาจารย์พัฒน์อริยโยเจ้าอาวาสวัดนาทวีซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากเจ้าคณะจังหวัดสงขลาค่ะไว้เข้ามาดูแลเรื่องนี้เปิดเผยว่าทุกอย่างจบแล้วค่ะหลังจากนายหนังเข้ามาขอขมาพระรัตนตรัยและเจ้าอาวาสวัดเนินพิจิตรรวมทั้งได้มีการลบโพสต์ที่ด่าพระออกไปเมื่อสำนึกผิดก็ต้องให้อภัยและทางคณะสงฆ์ของจังหวัดได้มีการปลดล็อกแล้วก็ยุติการแบนหนังตะลุงน้องเดียว หลังจากนี้ค่ะก็สามารถไปเปิดทำการแสดงได้ทุกวัดในจังหวัดสงขลาได้ตามปกติ และจะมีการออกหนังสือไปยังวัดทุกแห่งในจังหวัดสงขลาเพื่อยืนยันเรื่องนี้อีกครั้ง ขณะที่ทางด้านของพระครูโสธิธาดาเจ้าอาวาสวัดเนินพิจิตรกล่าวสั้นๆค่ะว่า ไม่ถือโทษโกรธกันอีกแล้วแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันส่วนเรื่องที่นายหนังน้องเดียวจะมาขอเปิดเวทีการแสดงที่วัดในวันที่สิบมิถุนายนปีหน้าเรื่องนี้ต้องขอคุยกับชาวบ้านและทุกๆฝ่ายค่ะว่าจะยินยอมหรือไม่ในส่วนของน้องเดียวหลังจากที่ได้มีการโพสต์คลิปขอโทษอย่างเป็นทางการก็ยังมีการแอบแซวแล้วก็ เลียนเสียงพระครูโสธิธาดาเจ้าอาวาสวัดเนินพิจิตรนะคะซึ่ง ได้ตอบคำถามในวันที่เข้ามาขอขมาและก็ขอไปแสดงที่วัดเนินพิจิตรว่า วันพรุ่งนี้ยังอีกไกลมันยังไม่ถึงไม่ต้องพูดซึ่งน้องเดียวบอกว่าหากวัดเนินพิจิตรไม่ให้แสดงก็ไม่เป็นไรแต่ตัวเองก็ยังคงจะเดินหน้าทำบุญต่อไปค่ะ